ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยมาเยอะขวัญเอ้ยมาอยู่เฮือนเสาแกนสะแนนเพียงเจ้าเนอมาอยู่เฮือนเสาแก้วยาคาดแก้วไปไกล
วันนี้อ้ำจะพาไปดูช้างค่ะ แต่ช้างที่จะพาไปดูนั้นนะคะ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะช้างเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนที่นั่นค่ะ เราพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ
ประเพณีการบวชนาคช้าง นับเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่มีเอกลักษณ์ของตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ประเพณีบวชนาคช้างนั้น เป็นประเพณีพื้นบ้านของชาวกุย หรือชาวกวยที่มีความผูกพันกับช้าง ซึ่งได้สืบทอดวิถีชีวิตจากบรรพบุรุษมาอย่างยาวนานหลายร้อยปี และที่นี่บ้านตากลางก็เป็นที่รู้จักของผู้คนในชื่อ หมู่บ้านช้าง
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านช้างค่ะ โดยใช้ถนนเส้นทางสุรินทร์ท่าตูมก็จะถึงหมู่บ้านช้างค่ะ โดยใช้เวลาราวประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าก็จะถึงหมู่บ้านช้างค่ะ
ในช่วงปลายฤดูร้อนเข้าสู่ช่วงต้นฤดูฝน บรรยากาศสองข้างทางจะดูแห้งแล้ง แปลงนาบางที่ก็เริ่มมีการเตรียมไถแปรกันแล้วค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงเขตตำบลกระโพ เราจะเห็นผู้คนมากขึ้น เห็นช้างเดินตามท้องถนน เห็นความครึกครื้นของผู้คน โดยเฉพาะที่บ้านตากลาง ชาวบ้านกำลังร่วมกันทำบุญ ประกอบพิธีการบวชนาคช้างในครั้งนี้ และเมื่อเดินเข้าไปในบริเวณวัดแจ้งสว่าง ก็จะเห็นร้านค้าจำนวนมาก ตั้งเรียงรายไว้บริการประชาชน
ที่นี่นะคะเป็นวัดแจ้งสว่างค่ะ เป็นวัดที่ใช้ประกอบพิธี การโกนหัวและการบวชนาคค่ะ และวันมะรืนยังมีการบวชพระค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวอ้ำพาไปดูกันค่ะ
เมื่อหนุ่มชาวกุยทุกๆคนที่ออกไปทำงานต่างถิ่น ต่างแดนมีอายุครบบวช ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ต้องเดินทางกลับมาที่บ้านเกิด เพื่อเข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เพราะตามธรรมเนียมปฏิบัติของชาวกุยแล้ว หากลูกหลานคนใดต้องการที่จะบวชเพื่อทดแทนพระคุณพ่อแม่ก็ต้องกลับมาบวชที่บ้านตากลางแห่งนี้เท่านั้น หากบวชที่อื่นก็ไม่ถือว่าการบวชนั้นสำเร็จ ประเพณีนี้จึงเป็นประเพณีสำคัญของทุกๆคนในหมู่บ้าน เป็นพิธีอุปสมบทหมู่ที่งดงามอย่างมีเอกลักษณ์
นี่เป็นคนดีของพ่อแม่เป็นคนดีของสังคม ตั้งใจศึกษาธรรมะ สู่เอาอดเอานี่แหละ
ต้องแต่งตัวต้องแต่งตัวใส่สบาย
ใช่แต่งแต่งเลย
มาทางนี้มาทางนี้
วันนี้มีทั้งคนในหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียงมาบวชนาคราวๆประมาณสิบห้านาคค่ะ
มาในช่วงนี้นะครับว่าที่ได้ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วขอเรียนเชิญขึ้นมาบนศาลาการประเรียนนะครับของบิดามารดาผู้ปกครอง
ในพิธีปลงผมนาคจะเห็นได้ว่าผู้ที่เข้าร่วมทั้งญาติพี่น้องก็จะมาช่วยกันเตรียมตัวให้กับนาค ไม่ว่าการโกนผม การแต่งหน้า การแต่งตัว และที่สำคัญคือการสวมชฎา ซึ่งจะมีความแตกต่างจากที่อื่น
หลังจากที่ปลงผมให้นาคเสร็จนะคะ ก็จะขึ้นมาบนศาลาเพื่อรับมอบของใช้จำเป็นในการเป็นพระค่ะ และเรียกขวัญให้กำลังใจนาคค่ะ
หลังจากเตรียมตัวนาคแล้วเสร็จ ก็จะเป็นพิธีการมอบเครื่องอัฐบริขาร เข้าของเครื่องใช้ที่จำเป็นตลอดการบวชเป็นพระ หลังจากนั้นก็เข้าสู่พิธีเรียกขวัญนาค หรือพิธีบายศรีสู่ขวัญนาค โดยญาติพี่น้องของนาคจะมานั่งล้อมวง จับด้ายสายสิญจน์ช่วยกันเรียกขวัญกลับมาอยู่กับตัว หมายถึงการดึงสติกลับมาที่ร่างกาย เพื่อเตรียมตัวเป็นพระอย่างสมบูรณ์ โดยมีพ่อพราหมณ์นำสวด หลังจากทำพิธีเสร็จ นาคก็กลับไปฉลองสมโภชองค์นาคที่บ้านค่ะ พอรุ่งเช้าก็จะมาร่วมแห่บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน อย่างศาลประกำและวังทะลุ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าดอนบวช
วันนี้ก็เป็นวันที่สองของกิจกรรมการบวชนาคช้างค่ะ บ้านตากลาง ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งมีวัดแจ้งสว่างเป็นสถานที่หลักในการจัดกิจกรรมค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็มีกิจกรรมการเซ่นไหว้ศาลประกำและยังมีการแห่นาคบนหลังช้าง จะเป็นยังไงเดี๋ยวอ้ำพาไปชมบรรยากาศค่ะ
ด้วยข้อปฏิบัติและวิถีของคนที่นี่ การบอกกล่าวผีบรรพบุรุษ บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือจึงเป็นเรื่องสำคัญ
และนี่นะคะคือสถานที่ในการจัดกิจกรรมการเซ่นไหว้ศาลประกำค่ะ ในการจัดกิจกรรมนี้นะคะ เพื่อการบอกกล่าวกับผีบรรพบุรุษในการจัดกิจกรรมอย่างราบรื่นค่ะ
ศูนย์คชสารก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม เพราะที่นี่มีศาลประกำของชาวกุย คนเลี้ยงช้างเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ ในพิธีการเซ่นไหว้ก็ยังมีการเสี่ยงทายความสำเร็จในการจัดกิจกรรมจากคางไก่ ซึ่งปีนี้ทำนายว่างานจะราบรื่น มีความชุ่มฉ่ำ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เสียงพ่อเฒ่ากระซิบลูกหลาน แต่ในขณะที่บรรยากาศรอบข้างร้อนอบอ้าวมากๆ หลังจากเสร็จพิธีเซ่นศาลประกำ ก็เป็นพิธีแห่นาคบนหลังช้าง เพื่อไปทำพิธีต่อที่วังทะลุสถานที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เคยใช้ในการบวชเมื่อสมัยก่อน หลังจากช่วงเช้าที่มีพิธีเซ่นไหว้ศาลประกำแล้ว ในช่วงบ่ายท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าว ความรู้สึกในระดับ สี่สิบ องศา แต่ด้วยความศรัทธาทำให้ชาวบ้านเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของขบวนแห่นาคบนหลังช้างอย่างหนาแน่น ไปยังวังทะลุที่บริเวณแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลไหลมาบรรจบกัน
ก็สภาพอากาศวันนี้นะคะ
รอสักครู่
อยากจะบอกว่าร้อนมากค่ะแล้วคือแบบ
ให้ทางคณะกรรมการหรือว่าฝ่ายขององค์การ
เหงื่อท่วมเลยค่ะคือแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะคือว่ามันร้อนมากๆเลยค่ะ
บริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ จะได้บอกว่าพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศของขบวนแห่ค่ะ ที่กำลังจะไปยังวังทะลุค่ะ
ขบวนช้างนับร้อยเชือก และประชาชนที่มาร่วมบุญนับร้อยคน เดินทางด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะแห่นาคไปประกอบพิธีบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกพื้นที่หนึ่ง ที่นั่น แต่ไม่น่าเชื่อคำทำนายที่ยังคาใจอ้ำอยู่นั้น ก็ทำให้อ้ำต้องตกใจ จู่ๆฝนก็ตกมาดื้อๆโดยไม่มีวี่แววมาก่อน ซึ่งเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆค่ะ
เป็นยังไงบ้าง แล้วก็มากเลยค่ะ แล้วตอนนี้ขบวนแห่กำลังมุ่งหน้าไปยังวังทะลุค่ะ
และที่มหัศจรรย์ไปกว่านั้น คือ ฝนตกได้ไม่นาน ตกได้แค่ครึ่งทางก็หายไปเลย เหมือนทำให้คลายความร้อนลง เหลือเชื่อมากๆ
ตอนนี้นะคะเราก็ร่วมเดินขบวนแห่ไปยังวังทะลุค่ะ
การบวชนาคช้างนั้น ไม่ได้เป็นการนำช้างมาบวช แต่เป็นการบวชของผู้ชายที่มีคุณสมบัติในการบวชเป็นพระ เพื่อทดแทนพระคุณของพ่อแม่ และยังเป็นการเข้าไปศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา โดยมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น คือการมีช้างเข้ามาร่วมในพิธีปฏิบัติด้วย ซึ่งนับเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของชาวกุยที่นี่ ที่มีความเกี่ยวข้องกับช้างมาตั้งแต่โบราณ อีกทั้งยังมีขั้นตอนในการดำเนินพิธีที่แตกต่างจากที่อื่น ซึ่งสามารถเห็นได้แค่ที่บ้านตากลางแห่งเดียวเท่านั้น
ที่นี่นะคะคือวังทะลุค่ะ เป็นพื้นที่ที่มีแม่น้ำสองสายมาบรรจบกัน คือแม่น้ำมูลและแม่น้ำชีค่ะ และพื้นที่นี้นะคะเมื่อก่อนยังเป็นที่ที่ใช้ในการบวชพระเมื่อยังไม่มีโบสถ์ค่ะ
วังทะลุในอดีต เป็นพื้นที่สันดอนกลางแม่น้ำ ซึ่งเกิดจากแรงของน้ำในแม่น้ำสองสาย คือ แม่น้ำมูลและแม่น้ำชี นำตะกอนดินไหลมารวมกัน เกิดเป็นสันดอนกลางแม่น้ำ ในช่วงฤดูแล้ง น้ำน้อยอย่างนี้ ช้างสามารถข้ามไปยังสันดอนนี้ได้ เพื่อไปทำพิธีบวช เพราะเชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ในปัจจุบันไม่สามารถข้ามไปได้ เนื่องจากมีการสร้างเขื่อนกั้นน้ำ ทำให้น้ำมีระดับสูง ช้างไม่สามารถนำนาคไปประกอบพิธีได้ จึงเป็นเพียงการแห่นาคมาบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทน ก่อนการเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ในวันพรุ่งนี้
และในวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมการบวชนาคค่ะ ซึ่งได้มีการพานาคไปบวชที่วัดแจ้งสว่าง เพื่อที่จะเป็นพระได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ
ความงดงามในวิถีสู่ประเพณีและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ ประเพณีและวัฒนธรรมชาวกูยที่สืบทอดและถือปฏิบัติจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยความเชื่อ ความศรัทธา ในการปฏิบัติตนตามจารีต วิถีชาวพุทธ ชาติพันธุ์ส่วย กูย ในชุมชนบ้านตากลาง ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ ที่มีวิถีชีวิตใกล้ชิดกับช้าง ดุจดังญาติสนิทจนกลายเป็นความผูกพัน ความงดงามในแนวคิด กับการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย อยู่ร่วมกับธรรมชาติ อนุรักษ์ความเป็นวิถีชุมชน ทำให้ที่นี่ยังคงมีเรื่องราว ให้ลูกหลาน และคนนอกพื้นที่อย่างอ้ำได้มาเรียนรู้ ได้มาสัมผัสเพื่อที่จะอยู่ร่วมอย่างเข้าใจ